ประโยชน์และโทษของขยะ แต่ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของขยะกันก่อน คือ 1. ขยะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดน้ำ กระดาษ พลาสติก ข้อ 2. ขยะเปียกสามารถนำไปทำปุ๋ยได้ ช่วยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ข้อ 3. ช่วยรักษาความสะอาด ต่อมาคือโทษของขยะ 1. ทำให้บ้านสกปรกหรือโรงเรียนสกปรก 2. ส่งกลิ่นเหม็น 3. เป็นที่อยู่ของแมลงและเชื้อโรคต่างๆ 4. ทำลายสิ่งแวดล้อม เรามาทบทวนความรู้ด้วยเกมประโยชน์และโทษของขยะกันเลยค่ะ